ครับผมสวัสดีครับผมนี่มาพบกับด่านเสียเสียน เบิ้ลลูกเอิ้นหลานมาแต่งตัวล่ะ
5:30มันฮ้อนอยู่เขาถามแล้ว บ่เป็นหยังมืออาชีพแต่งแป๊บเดียว
มีค่อยผู้เดียวหรือว่าน้องนำ
ฮะ
มีค่อยผู้เดียวหรือว่าน้องนำไม่ได้หูเด้
มาแล้วนะ
น้องเด้
มันมาแล้วเหรอ
ไม่เห็นแต่งไว้
ไหนต้นนอนเหรอ
ต้นอ้อสองงานหุ่นเด้
จนทองงานคือกันเบิด
หาน้อง
เออ แล้วก็บ่เอิ้นน้องมาน่ะบัดนี้
มีหูไงข่อยก็มีหูแม่ข่อยบอกมีงานข่อยก็เออ
ก็ไปเอิ้นน้องมาเดี๋ยวนี้ ไปเอิ้นน้องมาแต่งตัว
สีเขียว
ไอ้เขียวหมดเลยเหรอ
ไปเอิ้นน้องมาก่อน ทักไปทักไป
เออเจ็บ
เอิ้นน้องมาเร็ว
10 นาที
บ่ไปเอิ้นน้องมาก่อน
จังมาแซว
ไปเอิ้นน้องมาก่อนเร็วๆ
ทักไปก็ได้ดอก
ไปเอิ้นน้องมา
ทักไปอยู่
ไปเอิ้นน้องมายังว่าห่วย เร็วๆแม่ ไปเอิ้นน้องมาเร็วเร็ว
นั่นเด็น้อง
<laughs> มันยางน้ำกลนมันยางน้ำกลนมาก <laughs> วันนี้ลูกสาวมีงานรำเลยคะ
แม่หัวหนูหาย
โอ้ ใครแต่งตัวให้
<laughs> นอนเอ็ดเหม็น
เอาลุกซะแม่
ฮ้อนอยู่เฝ้าเห็ดเผลอ
<laughs> ว่าท่านไอ้ เนี่ย โอ
สีเขียวสีเขียวทั้งสองงานเลยป่ะ
้ แมนเขียวสอง้
โอ
อย่าลืมใจค่าแต่งตัวเด้อ
<laughs> ตะเกียรจาเอาหมดแล้ว
เมื่อนั้นจากงานวะ เมื่อนั้นสี่
เอา
มือนัน
งาน
เอาคิวละ200
ซีไง
250
ล่ะ
แต่งตัว
เบิดพอดี
แต่งตัวเบิร์ดพอดี
<laughs> บ่ได้ตกฮอดพ่อ ฮักค่าหัวหลายทนอจักแบงพ่อจักแบงนาฮักค่าหัวหลายจ้ะ
เออ
เอาไปเบิดซะต้นอ้อวะ
ปิ่นหาย
น้องรำไม่ฟรีวะ
หนูทำให้ฟรี
<laughs>
เตือแสบ
แต่งไม่ยาก
ไป
สบาย
แต่งตัวคนสวย
ถุง
ถุงชีสค่อยสิอันนี้
สบาย เก็บอะไรกระโดน
นี่ครับผม วันนี้มีงานรำ ลูกสาวมีงานรำ กำลังแต่งองค์ทรงเครื่อง
คุณเลือกแต่งเบาๆนะวันนี้เราขี้เกียจแต่ง
พัดลมเหรอ
แต่งเบา
เสื้อขาวผ้าถุงสีเขียวสบายสีเขียววันบ่
มือใด
เนี่ยมื้อนี้แล้ว 5:30นี่
เสื้อขาวเหรอ
งานเผลอ
เออเสื้อขาวนี่
เออว่ะ
งานพี่ล้อม
งานใครอ่ะ
งานพี่ล้อม
สองงานเลย
อ๋อ เออเออเออฮะเสื้อขาวเสื้อขาว
5:30 เสื้อขาว
เดี๋ยวหนูค่อยเปลี่ยน
เอาเสื้อขาว
เห็นเขียวเนาะ
มาจะมาเอาลิปน้อง
เห็นเขียวเขียว
ผ้าถุงเขียว
อ๋อผ้าถุงเขียวกับสบายเขียว
เออผ้าถุงเขียวสบายเขียวเสื้อขาวคือเปลี่ยนแต่เสื้อ
บ่ได้เบิ่งเสื้อ
สบายเขียวเนาะโอเค
เขียว เห็นแต่เขียวเขียวแล้วว่าเขียวเบิด
วันไหนจะได้ใส่
เฮ้อไปบอกเขาเขียว บ่แม่นได้นะ
วันที่ มีเงิน
แต่น้องก็มีงานไหนอีกอ่ะ
ยังบ่ทันได้ลงงานพี่แอนบ่ได้ลง
ยัง อ๋องานเพียน
รองานพี่แอนวันแจ้งแอดมิน แอดมินบ่อยู่จัดเองจ้า
อ๋อ อืม
แอดมินไม่อยู่หวานเจี๊ยบ
<laughs>
แอดมินอยู่ก็แอดมิน
เขียนเบา
ต้องมีแอดมินนะ
ๆโอ้ย
เปลี่ยนแล้วเป็นสีขาวแล้ว คนสวย คนสวยตัวน้อย มาจ้ะ <laughs>
ไปดมก่อนนะแล้วก็ติดให้
อยู่ไปถามยาชีให้แม่
ถามว่า ลำเรื่องของ
ป้ามนก่อนหรือของลุงอนุวัฒน์ก่อน
ไหนขึ้นก้อนกับที่ล่ำก้อนถึงตัว
อ้อจ้ะ ดูดิดูตา
โอ้
จับนี้ให้หน่อย
ลูกก็ที่อ่อน
บอจับทางพี่ทาง
เออ
เอาหัน
ไอ้คนสวย น้องต้นอ้อนะแต่งตัวลามเลี้ยวคนสวย คนสวยพ่อจ๋า อืม ร้อนไหมลูก ร้อน <laughs> ร้อนเลยค่ะ ร้อนเลยค่ะ เอ้ลูกสาวลูกสาว วันนี้ลูกสาวมีรำอีกแล้ว
สรุปกับสองงานคือเก่า
สองงานคือเก่า นี่ครับคนสวยแต่งตัว
นี่นะ นี่พอได้ใช่ไหม บันนี้ก็ใส่ สบาย
อ๋อเดี๋ยวนี้พับแขนด้วยเหรอเนี่ยอันนี้พับแขนเหรอ เออ ยิ้มนะ <laughs> เวลารำยิ้มด้วยนะ คุณนายยิ้มช่วยๆนะคะ <laughs>
โอเค ตุ้มหู
ไม่ใส่ตุ้มหูด้วยนะ
หนีบเอาไว้อย่าหนีบหู
<laughs> หนีบหูไปเลย
แก็บ
หนีบหูไปเลย อึ <laughs> เสียบหนังหัวหลานเด้อ
โอเค
อ่ะ
ทาแป้ง
ยืนดิ ยืนดิโอ้ยสวยครับผม
ทาแป้งทาปากเลยทีนี้
ทาแป้ง
หนังยางมัดผมหนูใส่
โอเคนะครับผม แล้วทีนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
แป้งนิดนึงแล้วก็ทาปากให้มันเด่นๆแค่นั้นพอ
คนสวยวันนี้มีงานรำนะครับผม